สวัสดีครับพี่น้อง ผมป๋าโอ่งแคคตัสโอนะครับ วันนี้ตื่นสาย ก็มาคุยกันเล่นๆ คุยกันเรื่องทั่วๆไป เพราะว่ามีแผนอยู่ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆ ที่มันง่ายๆนะครับ ที่มันตอบง่ายๆ ที่มันคุยกันง่ายๆ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า เมื่อคืนนี้มัวแต่ทำไอ้ time lapse ยังทำไม่สำเร็จ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะ ก็วันนี้ลองมาดูเรื่องแนวคิดต่างๆของผมที่เกี่ยวกับแคคตัสนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ร้อนสุดๆ เวลาทำงานในโรงเรือนตอนกลางวันนี้เราก็ต้องใช้ความอดทนเยอะนะครับ ผมเดินไปอยากจะรดน้ำต้นไม้ก็สงสารนะครับ ก็เลย คิดแล้วก็ มาพูดเรื่อง ทั่วๆไปเรื่องเรื่อยเปื่อยของผมเกี่ยวกับต้นไม้ดีกว่านะครับ ก็ หางานทำที่มันอยู่ในร่มๆหน่อย เวลาแดดมันร้อนเยอะๆเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับ ฮีสโตรก ก็แต่ยังไงก็ตามเราชาวสวนมันก็อดทนอยู่แล้ว ดูหน้าก็ดำลงไปทุกวันทุกวัน นะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับไอ้ ต้นไม้เนี่ย แต่ละวันผมก็มีเรื่องที่จะทำกับมันเยอะแยะนะครับ นี่ ไอ้แนวคิดส่วนใหญ่เนี่ย มันก็เกิดจาก ปัญหาที่เราเจอในแต่ละวันนะครับ เวลาเราเลี้ยงไม้อะแต่ละวันมันก็จะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับก็เนี่ยอย่างโรงข้างหลังผมเนี่ยมันเป็นเหมือนโรงพยาบาลเลย ส่วนนี้มันอยู่หลังบ้านสุด ผมก็จะต้องมีปัญหา มีต้นไม้ที่ต้องแก้ไขทุกวันนะครับ เนี่ยในส่วนโรงพยาบาลผมมันจะมีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้เพาะอะไรเต็มไปหมดไม้ที่ต้องแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหากับต้นไม้เนี่ย หลายคนถามผมมาเรื่อยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้จนบางทีตอบ ซ้ำๆซากๆจนไม่รู้จะทำยังไงละนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเรามาคุยกันดีกว่า มันพูดเอาเร็วดีกว่าพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูมันเป็นวันๆแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรแน่นอน ทำแล้วแต่ ตามใจฉันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน เลี้ยงไม้อะนะ มันต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เราไปคิดย้อนหลังในบางครั้งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม้มันเป็นไปแล้ว มันเสียไปแล้ว นั้น มีอยู่สองอย่างที่จะทำได้ก็คือ ถ้าเราจะมองไปข้างหลังนี่ก็คือ จำไว้ว่า เราดูแลมันยังไง มันถึงจะเสีย มันถึงจะดี นะครับ เอาไว้เป็นบทเรียน เอาไว้ทำต่อไปกับ ต้นต่อไปข้างหน้า เราไม่สามารถจะย้อนหลังไปทำแก้ไขต้นที่มัน เสียไปแล้วกลับมาได้นะครับ เสียแล้วก็เสียไปเพลงเขาก็บอกอย่างนั้น ผมเนี่ยเวลาเลี้ยงไม้อะ ถ้าไม้ตัวไหนเริ่มเสียนะผมจะไม่ ย้อนไปทำให้มันดีขึ้นมาได้แต่ว่า เราก็ แก้ไข สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ ถ้ามันเป็นสนิมเป็นแผลเป็นขี้กากเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีวิธีทำต่อไปข้างหน้าเยอะแยะไป อยากให้มันมีชีวิตรอดอยู่เราก็ใช้วิธีของเรานะครับค่อยๆทำไป ตามสัญชาตญาณรอดก็รอดไม่รอดก็เอาใหม่อย่างเงี้ย ทำไม้มันต้องไปข้างหน้า คิดย้อนหลังไม่มีประโยชน์ เป็นอะไรเหตุเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราเองเรารู้อยู่คนเดียวเราเลี้ยงมันมานะครับ มัน คนอื่นจะตอบเราให้ตรงมันคงยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้สัญชาตญาณของเราเองนี่แหละ แก้ไขไป นะครับ ต้นไม้มันยังมีอะไรให้เรา ศึกษาอีกเยอะ ต้นไม้ยังสอนเรา อีกเยอะแยะ การใช้ชีวิตจริงมันก็มาจาก การเรียนแบบต้นไม้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องเดินหน้าต่อ นะครับ การบ่นการคิดอะไร ที่มัน ไม่ดีที่มันเป็นลบมันก็ไม่ดีสำหรับ ตัวเราเองนะครับความคิดฆ่าตัวเองนะ ต้นไม้มันยังไม่บ่น เวลาเป็นแผลเป็นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้มันก็ยังไม่ได้บ่นมันก็ยังพยายามแก้พยายามยืนตัวเองให้อยู่ได้นะครับ เรามีหน้าที่ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ เราเลี้ยงไม้แบบเห็นมันเป็นวัตถุหรือว่า เลี้ยงไม้เพราะเห็น มันเป็นลูกเป็นหลาน นะครับเป็นคนที่ต้องใส่ใจดูแลแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเราก็ต้อง คอยดูแลว่ามีอะไรผิดสังเกตไหม จะแก้ไขยังไงจะทำไงให้เขาเติบโตดี มันไม่ใช่เฉพาะแต่ไม้ใหญ่นะครับ ไม้เล็ก ลูกเล็กเด็กแดงพวกนี้ก็ต้องคอยดูนะครับยิ่งต้องดูละเอียด เลี้ยงลูกคนละเอียดยังไงต้นไม้ก็ละเอียดอย่างนั้นนะครับ งั้นเรา อย่าไปซีเรียสนักถ้าคิดจะเลี้ยงต้นไม้จริงจังก็ ต้องดูแลให้ เหมือนญาติสนิท เราต้องเรียนรู้แล้วก็ สร้างประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับจะดีที่สุดนะครับ การ ดูจากคนอื่นหรือว่าการมองหรือการหาแรงบันดาลใจจากคนอื่นมันก็ดีมีส่วนช่วยได้นะครับ อย่างที่ มีคำกล่าวนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นคำกล่าวของบุคคลซึ่งถือได้ว่าเป็นตำนานของวงการกระบองเพชร ของบ้านเราเลยนะครับ คุณลุงพิจรนะครับ คุณพ่อของอาป้อมของเรา คำพูดที่ท่านเคยพูดไว้ก็คือว่า ก็เลี้ยงมันเถอะสักวันหนึ่งมันจะเลี้ยงเรา อันนี้ผมไม่ได้ฟังมาเอง แต่ว่า ก็ได้รับรู้ถึงสิ่งนี้ มาจากที่อาป้อมได้ถ่ายทอดได้ เล่าให้ฟังนะครับ วงการกระบองเพชรบ้านเราผมคิดว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ 40 กว่าปีก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันเยอะ เด็กรุ่นใหม่ ก็ถือว่าเป็นเจนใหม่นะครับ ความคิดอ่านหรือการกระทำการทดลองต่างๆ มันก็มีใหม่เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าต่างก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือ ทุกๆอย่างที่เราทำอยู่ต่อหน้าเราเองนะครับ อะไรที่เราทำแล้วได้ผล อันนั้นก็สมควรแหละ ถ่ายทอดได้นะครับ ไม่เสียหาย ทฤษฎีใหม่เกิดขึ้น มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงทั้ง ไม้เมล็ด ไม้ตัดลง ไม้กราฟ มันมีทฤษฎีเยอะแยะที่บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจ เพราะบางอย่างรู้แล้ว ทำแล้ว มันก็ไม่ได้นะครับ แต่บางอย่างมันก็เป็นวิธีแปลกๆที่เอามาใช้และยอมรับกันได้ มันก็มีนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องข้อปลีกย่อยเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ผม อาจจะได้พูดถึงใน คลิปต่อๆไปนะครับ เพราะมันมีปัญหา คาใจอยู่มากมายที่เราน่าจะต้องได้ออกมาคุยมาเคลียร์กัน นะครับ การบรรจบกันของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ตอนนี้ มันก็มีช่องว่างอยู่เป็นบางเรื่องนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับแย่ เรื่องราวต่างๆที่ผมทำขึ้น ผมก็ไม่ได้เน้นสำหรับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาดู เพราะว่า ทำคลิปเองเนี่ยมันก็ยาก จะไปทำซับไตเติลทำอะไรมันก็ยุ่งยากนะครับ ก็คงดูกันสำหรับในกลุ่มพวกเราเท่านั้นก็พอแล้ว ก็อยากสรุปส่งท้ายในคลิปนี้ แค่ว่าผมก็ คุยเรื่อยเปื่อยนะครับ ตามภาษา คนที่อยู่กับต้นไม้ มานานแล้วก็ พูดจาตามที่ ตัวเองได้ผ่านประสบการณ์มา ก็ถือว่าคุยกันเล่นๆ คลิปที่มีสาระที่เป็นความรู้ก็อาจจะ ค่อยๆมีออกมาเรื่อยๆ ตามแต่ สมองหรือตามแต่เวลานั้นๆมันจะเกิด ความคิดอะไรขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาที่พี่น้องถามเข้ามานะครับก็จะทยอยทำให้ ก็ฝากติดตาม คลิปของผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ถ้าอยากจะเก็บไว้ ดูทีหลังนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ